เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ไลฟ์นี้สักครู่นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ น่าจะได้ยินเสียงนะเสียงน่าจะชัดเจนใช่ไหมครับ
ได้ยินครับ
แป๊บหนึ่ง ก็รอคนดูด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บเดียวครับ
ให้ inbox เข้ามาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราคุยบอกกติกากับพอดีจะมีกิจกรรมพิเศษนิดนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอ่อบอกประชาสัมพันธ์ทางนี้แหละครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
่ ได้
หลายคนแล้วเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บเดียว จุ๊บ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  จริงๆลูกเพจเขาก็จะรู้แหละครับว่าผมเลทประจำเขาก็จะเข้าใจกันแล้วล่ะ
กดตรงไหนครับเนี่ย
หมายถึง
แชร์เดี๋ยวนะ
แชร์เดี๋ยวนะครับนี่สาธารณะปุ๊บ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 
เอออยู่ตรงไหนเว้ย
สตาร์ทเนี่ยมั้งฮะ
นะ
ครับ ปาร์ตี้ ได้แล้วมั้ง
โอเค
ได้แล้วมั้งเขาเห็นแล้วล่ะหวังว่าจะเห็นนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราเห็นคงจะเห็นคอมเมนต์บ้างครับเดี๋ยวนะครับ ปิดปิดเสียงกันก็ได้นะครับเดี๋ยวมันเข้า โอเค
ได้แล้วมั้ง
โอเค
ได้แล้วมั้งเขาเห็นแล้วล่ะ
ปั๊บปั๊บปั๊บ อ๋อ เห็นไหม โอเค โอเค ครับสวัสดีครับนี่เป็นเอ่อ New Hope Talk สวัสดีสายเข้าของผมขออภัยนะครับสักครู่นะครับ ฮัลโหลครับ สัญญาณยังโอเคเนาะ กลับมาละกลับมาละโอเคครับนี่เป็น New Hope Talk ครั้งที่เจ็ดนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับ คุณเกียรติอนันต์เอี่ยมจันทร์นะครับหรือว่าคุณลายนะครับก็ก็เราก็ยังอยู่ที่นิทรรศการ New Hope Art Exhibition นะครับในนิทรรศการที่ รวบรวมศิลปินทั้งอาชีพแล้วก็ศิลปินรุ่นใหม่แล้วก็บุคคลที่กำลังจะก้าวเข้ามาเป็นศิลปินมาจัดงานร่วมกันนะครับงานก็จะอยู่ที่ห้าง SHOWDC โซนเอเทรียมนะครับจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับวันนี้เป็นเป็น New Hope Talk ครั้งที่เจ็ดแต่ว่าเป็น ครั้งแรกสำหรับศิลปินอาชีพนะครับที่ผ่านมาหกครั้งแรกเป็นศิลปิน สมัครเล่นศิลปิน รุ่นใหม่หมดเลยศิลปินอาชีพที่ที่ขายงานเป็นที่นี่เป็นที่ยอมรับของนักสะสมอยู่แล้วเนี่ยจะคุณคุณลายจะเป็นคนแรกนะครับก็ก็สวัสดีคุณลายกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่หมูครับสวัสดีครับ
ครับ เราเราจะคุยกับเขาก่อนไหมว่าเรามีกิจกรรมเขาจะได้ช่วยแชร์ก่อน
อ๋อได้เลยก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนิดหน่อยก็คือไหนๆก็อ่ามาไลฟ์สดแล้วก็
ครับ
อาจ <coughs> ใครที่แชร์ไลฟ์ครั้งนี้ไปนะครับผมมีอ่าภาพพิมพ์เป็น digital print นี่แหละ แจกเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น edition พิเศษแล้วกันแต่ว่าตอนนี้ขอขอเก็บภาพไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวอ่ารายละเอียดก็คือเดี๋ยว inbox เข้ามาทางเพจของของพี่หมูอีกทีนึงแล้วกันครับก็คือมีกิจกรรมประมาณนี้ครับ
ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะเอ่อเอาหลังไลฟ์คราวนี้เดี๋ยวผมจะเอาเอาของรางวัลให้ดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคงคงขอรูปจากทางคุณไลน์แล้วก็แล้วก็เอาขึ้นเพจว่าของรางวัลเป็นอะไรมีกี่ชิ้นครับคุณคุณไลน์ครับ
ยังไงช่วยแชร์ด้วยครับ คือมันเป็นอ่าเป็นแบบเดียวแล้วกันครับแต่ว่าตัว edition น่ะคิดว่าประมาณสักสามสิบแล้วกันครับ
โอเคสามสิบชิ้นก็สำหรับสามสิบท่านแรกแล้วกันเนาะสามสิบท่านแรกที่ที่แชร์แล้วก็แคปหน้าจอนะครับแล้วก็ส่งเข้ามาขออนุญาตเป็นส่งเข้ามาใน
อ่าสนุกสนุก
inbox ของเพจ The Art Club นะครับก็ทางคอมเมนต์อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะสับสนนะครับขอช่องทางเดียวที่เราจะจะตรวจสอบรายชื่อของคนที่จะได้รับรางวัลขออนุญาตเป็นใน inbox ของเพจ The Art Club นะครับก็สามสิบท่านแรกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งข้อมูลรายชื่อทั้งหมดให้กับคุณคุณไลน์เดี๋ยวเดี๋ยวคุณไลน์จะส่งให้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 กับทุกท่านที่แชร์นะครับก็
ได้ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
จริงๆผมไม่รู้มาก่อนนะแกมาบอกผมตรงนี้นะ
<laughs> ครับ
ครับ
สนุกกันครับอ่าเป็นกิจกรรมก็คือน่าจะเป็นสีสันได้บ้างครับโอเค
ครับ ครับครับก็ ครับครับก็ขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับก็อ่ะเรามา จริงๆต้องแนะนำไหมอ่ะสักนิดแล้วกันสำหรับสำหรับคนที่ที่ใหม่ในในการสะสมงานศิลปะอาจจะรู้จักคุณคุณเกียรติอนันต์ไม่ไม่มากนักอยากให้คุณเกียรติอนันต์แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
ได้ครับก็ผมชื่อเกียรติอนันต์เอี่ยมจันทร์นะครับ อ่าเป็น คือเป็นศิลปินอาชีพคือจบจากมหาลัยศิลปากรทั้งตรีและโทนะครับสาขาจิตรกรรม ก็คือทำงานศิลปะมาต่อเนื่องครับคือ คือทุกวันนี้คุณพี่หมูเรียกว่าเป็นศิลปินอาชีพผมก็รู้สึกว่าเขินๆแต่แต่ก็จริงๆแล้วมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าทุกอาชีพ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะมาโชว์ว่าคนนู้นคนนี้เก่งแต่ว่าเราเราก็ต้องอยู่ในมาตรฐานที่เราเราเลี้ยงชีพตัวเองได้แล้วก็ ทำทำยืนระยะของเราใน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 ไอสิ่งที่เราสิ่งที่เรารักนะครับก็
ครับ
ถือว่าภูมิใจครับก็ทำทำเป็น painting มาตลอด
อืมครับครับ
แล้วก็มันก็ไม่ใช่ว่าประสบความสำเร็จมาตลอดคือเราก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนรู้สึกว่าต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาตลอดทุกวันนี้ครับ
ครับ คุณเกียรตินั้นรุ่นใกล้ๆผมใช่ไหมครับอายุสามสิบกว่าๆสามสิบปลายๆอ่าโอเคงั้นก็รุ่นใกล้ๆกันก็แสดงว่าจบมาสิบกว่าปีแล้วเนาะ
อ่าประมาณนั้นแหละครับอืม ใกล้กัน จบ
ก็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 เป็น
ใช่ครับทั้งตรีและโทก็เรียนเรียนโทเรียนตรีก็ห้าปีแล้วเรียนโทอีกสามปีครึ่ง
ครับ ครับครับ
แล้วก็จบมาอีกก็เป็นเกือบสิบปีเหมือนกัน
ครับครับครับก็ก็เป็นผมผมเรียกว่าเป็นเป็นศิลปินอาชีพแล้วกันครับเพราะว่างานเป็นที่ยอมรับของนักสะสมมาก
ครับ อืม ครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ครับครับแล้วก็อ่ะผมเป็นคำถามบังคับครับว่าว่าสำหรับสำหรับศิลปินอันนี้วันนี้ผมอยากฟังความรู้สึกของฝั่งศิลปินอาชีพอย่างคุณเกียรติอนันต์บ้างครับว่าว่ารู้สึกไงกับนิทรรศการครั้งนี้ครับ
ได้ครับก็ต้องบอกว่ายินดีแล้วก็ดีใจครับดีใจมากๆเพราะว่าเคยเคยสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแล้วก็ยังรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นอยู่เพราะว่า
ครับครับครับ ครับ
เอ่อตั้งแต่จบมาก็ทำงานมาตลอดแต่ว่าเราก็ไม่เคยคือทำงานอย่างเดียวไงแล้วเราก็ไม่เคยรู้ว่าเอ่อรุ่นน้องๆที่เรียนเรียนจบมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นน่ะ
ครับ
คือมีใครอะไรบ้างแล้วงานประกวดเราก็เลิกเราก็ไม่ได้ติดตามเลยเราก็
ครับครับ
คือมาเริ่มมาเอ่อได้ดูทาง Facebook
ครับครับ
ทีหลังว่าเออเริ่มมีศิลปินน้องๆคนนี้เอางานแบบนี้นะคนนี้นี่งานแบบนี้นะแต่พอคุณหมูชวนมาแสดงงานบอกเอ้ยนี่น้องคนนี้เนี่ยที่ทำงานแบบนี้มาเจอได้คุย
ครับ อ๋อครับครับ
ก็เพิ่งได้เจอได้คุยแล้วรู้สึกว่ามันก็สื่อสารกันเร็วอะแล้วมันก็มันก็เก็ตง่ายแล้วก็ดีใจดีใจที่ได้แบบ
ครับ
เอ้ยมาถึงมาถึงตรงนี้ได้ก็ก็ถือว่า มันก็ มันก็รู้สึกภูมิใจอะที่ ที่มาถึงจุดตรงเนี้ยที่ที่หมายถึงว่าเป็นจุดกลางที่รู้สึกว่า เออเป็นตัวอย่างให้น้องๆได้บ้างในบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับอืมอืมครับครับ
อ๋อครับครับครับเข้าใจละ ผมจริงๆแล้วในในคลิปที่ที่ทุกท่านดูไปนะครับก็ก็จริงๆผมจะเน้นการประชาสัมพันธ์ออนไลน์ค่อนข้างมากก็คลิปก็จะออกไปเยอะมากนะครับแต่จะมีอยู่คลิปที่คลิปหนึ่งที่ รู้สึกคุณเกียรตินันท์จะอยู่สองคลิปแต่จริงๆมาสั้นๆมากจริงๆแล้วคุณเกียรตินันท์พูดในนั้นนะครึ่งชั่วโมงนะครับ <laughs> แล้วเขาก็ตัดออกเหลือแค่นั้น
พูดพูดไม่รู้เรื่องตัดออกหมดเลย
<laughs> แต่มันมีอันนึงครับที่ที่ที่เป็น behind the scene นะครับที่ผมชอบก็คือ คือแต่ว่าทีมงานเขาก็ตัดออกแหละก็คือว่าคุณเกียรตินันท์บอกว่า งานแบบนี้มันไม่เกร็ง งานเพราะว่าจัดกับรุ่นน้องเราไม่ได้ทำงานกับศิลปินแห่งชาติซึ่งซึ่งในฐานะคนจัดงานนะครับคนจัดงานอย่างผมอะผมก็รู้สึกงั้นเหมือนกันงานเนี้ยทำเล่นๆเยอะมากมีคอสตูมมีนู่นมีนี่มีนั่นอะไรเงี้ยครับสนุกสนานมากเพราะว่าถ้าเป็นงานที่ผมเคยจัดเช่นอะไรอะ เสียงศิลป์แผ่นดินทองเนาะ
ครับ
หรือว่าไปช่วยช่วยคุณสุริยานามวงศ์จัดให้ท่านวอก็ก็งานอะไรอะ วิมานภูฏานวิมานบนหลังคาโลกหรือว่าเมื่อสักปีที่แล้วต้นต้นปีก็เป็นวัดไทยอย่างเงี้ยครับมันจริงจังทุกงานเลยอะ
งานยาก
ต้องใส่สูทมาเปิด อันนี้ผมใส่ชุดเป็นลุคสกายวอล์กเกอร์ก็ได้ผมอยากทำอะไรก็ได้
แต่ว่าผมมาไม่ทันนะมาดูไม่ทัน
<laughs> ครับ ก็ก็ก็เราอยากให้มันเป็นเป็นเราอยากให้สนุกสนานนะครับแล้วก็มีคนถามว่าพี่หมูทำไมเอาโลโก้การ์ตูนมานู่นนี่นั่น คือผมอยากให้แบบ คือการ์ตูนสองเรื่องนี้ผมบอกไปจะโดนจับลิขสิทธิ์ไหมก็คือ
อ๋อ
ก็เอามาจากเซนต์เซย่ากับ Star Wars นะครับซึ่งซึ่งสองเรื่องนี้ก็จะมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของความหวังใหม่อยู่ความหวังครั้งใหม่
อืมอืมแต่ชอบนะชอบ
ในตัวเอกก็จะเป็น ความหวังครั้งใหม่ผมก็มาสมผสมผสมยำยำก็ก็อยากให้สื่อในเชิงสัญลักษณ์นะครับว่าว่าเราได้เราเรา จริงๆก็มีมาตลอดแหละแต่ผมแค่แค่อยากให้บริบทมันชัดเจนขึ้นว่าว่าเราตลอดเวลาเราจะมีคลื่นลูกใหม่เราจะมีความหวังใหม่เกิดขึ้นเสมอก็อยากให้ทุกท่านให้โอกาสกับคลื่นลูกใหม่นะครับก็อ่ะ
ครับ
เรามาถึงตรงไหนวะก็ ถ้าเป็นน้องๆผมจะถามว่าทำไมมาเป็นศิลปิน แต่ว่าถ้าเป็นศิลปินอาชีพอยู่แล้วเนี่ยผมถามถึงงานดีกว่าอยากให้คุณเกียรติอนันต์พูดถึงงานตัวของคุณเอกเกียรติอนันต์หน่อยครับแล้วเดี๋ยวผมจะมีคำถามบางอย่างเกี่ยวกับงานคุณด้วย ทำไมมันการ์ตูนการ์ตูนอย่างนี้ครับที่ผ่านมาผมเห็นงานเกียรติอนันต์หลายปีก็การ์ตูนหมดเลย
อ่า ได้ครับ ถ้าคนมองก็จะบอก อ่าครั้งแรกที่เห็นก็คือจะบอกว่าเออนี่เขียนเป็นการ์ตูนใช่ไหมครับ
อ่าเน้น contem อ่ะ
ประมาณนั้นก็ผมโตมากับวัฒนธรรมการ์ตูนไอ้มังงะญี่ปุ่น
ยุคยุคเราเนอะ
ยุคประมาณนี้แหละครับก็คิดว่าเด็กๆสมัยนี้ก็ยังมีอิทธิพลอยู่แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นเป็นอีกเรื่องละอย่างที่รุ่นเราอาจจะตามไม่ทันแต่ว่ายุคเก่าๆก่อนๆก็
โอเคเก้าศูนย์
มันมันจะมีกลิ่นอายของ คือวัฒนธรรมแบบ มันวัฒนธรรมป๊อปอะมันมาผสมที่หลังมันเป็นเรื่องของพวกเกมพวก
อ่าฮะ
เพราะว่าแต่ก่อนผมติดเกมไงก็เล่นเกมเล่นอะไรพวกเนี้ยแต่ว่า
ครับ
<laughs> คิดว่า ทำยังไงให้มันมาเกิดประโยชน์กับสิ่งที่เราชอบอะตั้งแต่สมัยเรียนอะสมัยเรียนเราก็เลยเอาพวก พวกความเป็นเกมเป็นการ์ตูนมาชอบมาผสมกับศิลปะไทย
คืองานอันนี้ทำมาตั้งแต่เรียนแล้วเหรอฮะ
อ่าตั้งแต่สมัยเรียนมันก็เราประยุกต์มาจากศิลปะไทยแต่ว่ามันมันจะไม่ขนาดนี้มันจะน้อยมันจะเป็นน้อยๆครับ
อันนี้คุณเดี๋ยวนะคุณบอกว่าคุณศิลปะไทยเดี๋ยวผมก็สงสัยอยู่
ใช่ครับ
ไทย
ก็ศิลปะไทยก็คือมันจะเป็น
ไทยยังไงวะเนี่ยครับ
อ่าอันดับแรกคือลักษณะ bird eye view ก่อนแล้วก็ลักษณะที่มันไม่มีเรื่องของเวลาไม่มีสถานที่
อ่าฮะ อ๋อเป็นเป็นอะไรเขาเรียกว่าปัจจตัง
คือ มันทุกอย่างอะ ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันในช่วงเวลาเดียวกันเหมือนภาพจิตรกรรมฝาผนังของของของวัดไทยครับมันก็จะมีเรื่อง
อ่า ไม่มีเวลาอ่าฮะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันแล้วก็เราเขียนแบบนั้นน่ะ ไม่เก่งเท่าไอ้พวกที่เรียนศิลปะไทยนั่นเลยก็เลยเขียนในแบบที่ตัวเองชอบแล้วก็
อ๋อ
ก็ก็สนุกก็เอาตัวพระตัวนางอ่ะจะมีหน้าหน้าหน้าพระ แล้วก็จะเป็นกลมๆแล้วก็เราก็ตัดเส้นเข้าไปในนั้น
อ๋อ
เราลดทอนลดทอนลงมาแล้วก็ มันมันเป็นชุดที่ ทำออกมาแล้วน้อยที่สุดแต่ว่าช่วงนั้นมันได้รางวัลนะครับก็คิดก็ก็ไม่ก็ไม่คิดว่ามันจะ
อ่าอ่าผมจำได้ผมจำได้
มันจะ ประสบความสำเร็จในในในแบบของของที่เราคิดนะอาจารย์เขาก็บอกว่า
เออเอออยากฟังคำอาจารย์ตอนนั้นอะแกว่ายังไงบ้างอะครับสมัยนั้นยุคนั้นใครสีอนบ้างฮะ
ก็ไปได้ ม มีอาจารย์อิทธิพลตอนนี้ครับมีอาจารย์ลุ่งมีอาจารย์
อ่า
มีอาจารย์อ่า อาจารย์อ่าโฮ่
ครับ
มีอาจารย์เขียวอาจารย์นาวินครับต้องขอบขอบคุณ
ครับ <laughs> เอ่ยชื่อซะเยอะเลยโอเคครับ
อาจารย์ อาจารย์ที่ ให้คำปรึกษาผมมาตลอดนะครับแล้วก็มีอาจารย์วิโชคอาจารย์วิโชคนี่เป็นที่ปรึกษาผมก็เปิดโลกเลยก็คือเอาหนังสือศิลปะมาให้เอาอะไรมาให้แล้วก็แนะนำหลายๆอย่าง
อ่า อ๋อ
เอางานของบอชที่ ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับศาสนาแต่ว่าเป็นเป็นเป็นศิลปะคล้ายๆไทยเหมือนกันแต่เป็นเป็นเล่าเรื่องของยุคกลางของเป็นศาสนาคริสต์เป็นเรื่องของปีศาจอะไรพวกเนี้ยเด็กๆรุ่นรุ่นนี้ก็น่าจะดูแต่ว่า
อ่าฮะครับ ครับครับ
มันมันโดนไงแล้วมันก็เลยเปิดจินตนาการแต่ว่าตอนนั้นอ่ะ มันก็วนงานอยู่อย่างนั้นแหละวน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 อยู่อย่างนั้นคืองานศิลปะบางทีตอนเรียนก็คือขอให้ได้ทำไปเถอะทำทำทำมัน สิบชิ้นนั้นไม่ดีสัก สักห้าอะไรเงี้ยคือ
อ่าฮะ
ผมเป็นแนวอย่างเงี้ยก็คือแบบอยากลองทำแล้วก็ทำบางทีก็ไม่ดีหลุดโลกไปเลยบางทีก็อยากจะดีก็ลองเน้นให้มันสุดอะไรเงี้ยถ้าไม่งั้นมันจะไม่รู้ไงครับก็ประมาณนั้นก็เลย
อือฮึ อือฮึ
ก็ทำมาเรื่อยๆครับทุกวันนี้มันพี่หมูคิดดูสิบสิบกว่าปีอ่ะเรา
ก็ยังเป็นชุดนี้ก็แต่ว่าพัฒนาขึ้นมาหรือหรือเปล่าฮะหรือยังไง
ไม่ใช่ครับ มัน มันงานผมมันมันจะไปตามประสบการณ์ชีวิตแล้วก็อายุอ่ะมันเหมือนเราไม่ได้ไม่ได้เอารูปเขียน
อ๋อ
ไม่ได้เขียนรูปเขียนผู้หญิง แค่นั้นแต่เรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยเราเรามีชีวิตแบบนี้เรา
ครับ
อ่ารู้สึกว่าอยากจะเติบโตอยากจะไขว่คว้าหรืออยากจะสร้างครอบครัวหรือว่าช่วงนี้เราล้มเหลวอะไรเงี้ยมันมันก็จะมาตามนั้นมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมสอนเด็กสอนหนังสือเด็กเปิดโรงเรียนสอนเด็กก็มันก็งานก็จะเป็นอีกแบบเลย
อือฮึ อือฮึ ครับ
มันก็เออผมก็มานั่งสังเกตงานไงมันก็ใช่อ่ะมันมันตามชีวิตเราแล้วตามความคิดอ่ะมันหลีกหนีไม่ได้แต่ว่าด้วยด้วยทักษะ
อืม
painting อ่ะมันเป็นแค่ตัวสื่อ
อ่ามันเป็นแค่วิธีการที่เราใช้นะครับ
สื่อในการ แสดงออกในความคิดของเราในช่วงนั้นประมาณนั้น
จริงๆงานก็คือชีวิตของศิลปินนะนะครับในแต่ละช่วง
คิดว่าครับแต่ผมเคยเคยคุยกับนักสะสมนะถ้าผมก็คิดว่าตัวเองคิดว่างานตัวเองอ่ะจากประสบการณ์คนเดียวไง
ครับ
แต่มีนักนักสะสมท่านหนึ่งก็บอกว่าไม่นะคือคนที่เขียน portrait อย่างปิกัสโซ
ครับ
เขาก็ถ่ายทอดอารมณ์มาแล้วเขียนคนเนี้ย แต่เขาเอาความรู้สึกใส่มาเนี่ยมันมันก็อาจจะยากกว่ายากกว่าที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวแบบเราเสียอีกเออผมก็ก็
ครับ ครับ
ก็เออคิดว่ามันเป็นแง่แง่มุมที่หลากที่หลากหลายดีครับอืม
ครับจริงจริงๆผมขออนุญาตพูดถึงหน้าสมท่านหนึ่งพอดีคืนก่อนคุยนั่งคุยกันแล้วก็เขาพูดมาคำหนึ่งผมก็เฮ้ยก็ก็ก็หน้าสมก็ก็ เขาก็ไม่ได้สักแต่เก็บอะฮะคือจริงๆ เอ่อเขาเป็นเพื่อนคือคือรู้จักกันมาเป็นปีจนจนนั่งคุยกันบ่อยๆแล้วแกก็จะบอกว่าเวลาแกเก็บงานใครครับแกก็แกเหมือนได้ ได้ศึกษาชีวิตของศิลปินคนนั้นนะผ่านผลงานแล้วก็บางครั้งบางทีมันก็มีงานคอมมิชชั่น
อ๋อ อืม
แล้วก็ เหมือนกับว่าเขาไม่ต้องพูดอะไรเลยอ่ะเขารู้เลยว่าศิลปินจะทำงานแบบไหนออกมามันเหมือนกับว่า
อืม
มันแทบไม่ใช่งานคอมมิชชั่นหรอกมันเป็นว่าตอนเนี้ยฉันอยากได้คนเนี้ย แล้วเขาจะวาดอะไรก็ได้ซึ่งตรงกับสิ่งที่เขาต้องการพอดีเพราะเขารู้จักศิลปินคนนั้นผ่านผลงานอยู่แล้ว
ครับ
เออก็ก็เจ๋งดีครับในในในการที่เหมือนกับว่านักสะสมแล้วก็ศิลปินสื่อสารกันผ่านชิ้นงานเนี่ย
หรือว่าถ้าถ้ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับมันด้วยงานมันถ้ามันออกมาจากลักษณะที่ว่ามันมาจากตัวตนของศิลปินมันมันมันสื่อออกมาเองหรือเปล่าประมาณนั้นหรือเปล่าครับ
ครับ ครับครับ ก็ก็ใช่ครับแล้วแล้วแล้วทางนักสะสมเองเขาก็ศึกษาเออเขาเขาอย่างที่ผมบอกเขาว่าเขา นักสะสมอะหลายคนเก่งมากครับศึกษาศึกษาด้วยเก็บด้วยเขาไม่ได้สักแต่เก็บเขาไม่ได้สักแต่เก็บตามตามแบบสมัยนิยมทีนี้จริงๆคุณเกียรตินันท์ตอบคำถามผมไปแล้วล่ะแต่มันมีอันนึงที่ผมอยากพูดแล้วก็แล้วตอนแรกผมก็สงสัยตอนแรกผมนึกว่าคุณเกียรตินันท์อะทำงานตามแบบสมัยนิยมอะ ตอนนี้อาร์ตทอยมันดังไง
อ๋ออ๋อครับครับโอ้ยดัง
เอออาร์ตทอยมันดังแล้วงานคุณก็แบบอาร์ตทอยผมก็เลยจะว่ามาถามอยู่ว่าคุณทำงานตามสมัยนิยมเปล่าวะแต่แต่กลายเป็นว่า
ดังมาก
กลายเป็นว่าคือนี่มันงานคุณอยู่แล้วเนาะอันนี้มันเป็นมันเป็นมันเป็นความร่วมสมัยของคุณที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วก็เป็นที่นิยมในสมัยนี้พอดีเนาะ
อืมคิดว่าแต่ส่วนหนึ่งชอบนะชอบ art toy มากยังไงก็เพราะว่าทุกวันนี้ก็อยากจะทำเป็น art toy เหมือนกันแต่
อ่าอ่าอ่า
พอมาสังเกตลักษณะของเราอะก็มันมันก็มีเรื่องพวกนี้อยู่แล้วที่เราชอบอะมัน
อ่าฮะ
มีลักษณะเป็น character เป็นตัวการ์ตูนหรือว่าเป็นความอะไรที่มัน dark dark ความ เอารูปทรงมาบิดเบี้ยวหรือว่ามาเพิ่มเติมให้มันสนุกใส่ความเป็นป๊อปเป็นเซอร์คือทุกอย่างมันเว่นเวอร์อยู่ในเนี้ยมัน
ครับ อือฮึ
มัน คือเราก็ ไม่รู้พวกพวกที่เรียนศิลปะหรือพวกน้องๆอ่ะก็ก็ทำมาอยู่แล้วแต่ว่า ด้วยความเป็น pop art ส่วนหนึ่งที่มันมีด้วยมั้งมันก็เลยมันก็เลยของผมมันจะชัดหน่อยประมาณนี้หรือเปล่าครับแต่ว่าด้วยตัวตนอ่ะ
ครับ อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็ คิดว่าชอบแล้วก็ก็ทำมาพอสมควรแล้วครับ
อืม
อืมประมาณนั้น
ครับ ทีนี้ทีนี้เราเราผมว่าเราเขาทางทางทางบ้านเนี่ยได้รู้จักทั้งตัวตนผลงานแล้วก็ประวัติต่างๆมาพอสมควรแล้วครับผมจริงๆอะผมก็ผมก็เอาที่คุณเกียรติอนันต์เขียนให้ผมแหละแล้วก็โพสต์ไปแล้วแต่อยากให้คุณเกียรติอนันต์
ครับ
อธิบายถึงผลงานชิ้นนี้อีกทีหนึ่งครับว่าว่าชิ้นเนี้ยชิ้นเนี้ยมันมันคุยเรื่องอะไรครับมัน เอ่อศิลปินสื่อสารอะไรครับ
ได้ครับชื่อนี้ อ่า
เพราะว่าชื่อแบบชื่อ dark มากเลยนะเท่าฐานแห่งความจริง
ใช่ใช่ เป็นอ่าเท่าฐานแห่งความสัตย์จริงใช่ครับก็จากที่เรียนมาอ่าเคยฟังคำของอาจารย์อิทธิพลตั้งโฉลกมาตลอดเรื่องแกจะพูดเรื่องความจริงอะไรพวกเนี้ยความจริงในโลกมีหลายระดับอะไรพวกเนี้ย
อ่าครับ ครับ ครับ
เราก็จะติดมาในใจตลอดในการทำงานอะ ว่าความจริงของคุณเกียรติอนันต์เนี่ยอืมก็เป็นความจริงระดับหนึ่งอยู่แล้วไง
ครับ
เออเพราะว่าความจริงแต่ละคนมองไม่เหมือนกัน
ครับ
อันเนี้ย มันเป็นมันเป็นการการถ่ายทอด การไอเขาเรียกอะไรการรับสภาพ เหมือนรับสภาพสภาวะบางอย่างที่มันกดดันของของความเป็นคนอ่ะผมก็เลยถ่ายทอดลักษณะความเป็นเป็นพอ
อ่าฮะ
portrait
ครับ
ของมนุษย์ซึ่งจริงๆแทนแทนตัวความเป็นตัวเองนะ
อ่ะอ่ะอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือตัวคุณอ่ะ
อันนี้แทนความเป็นตัวเองแต่ว่า
ครับ แล้วทั้งหมดเนี่ยแหละครับคือ
มันเป็นเหมือนเป็น มันเหมือนเป็นหมวกมันเป็นเวลาผมทำงานอ่ะผมจะสร้างกระบวนความคิดว่าจะทำไงก็ได้ให้งานอ่ะมันค่อยๆทำค่อยๆสร้างและค่อยๆคือเป็นคนเขียนไม่เก่งอ่ะก็เลยต้องค่อยๆสร้างวิธี
ครับ เขียนไม่เก่งเหรอเนี่ยเก่งนั่นก็
ต้องค่อยๆสร้างวิธีการให้ตัวเองทำงานได้ตลอดตลอดได้ยาวๆผมชอบลักษณะ detail detail จึงวางโครงสร้างสองอย่างคือใบหน้าที่เป็น portrait ซึ่งเป็นเป็นอะไรที่มันป๊อปหน่อย
ครับ
แล้วก็มันชอบอยู่แล้วไงมันอยู่เป็นเป็นพวกการ์ตูนการ์ตูนอะไรพวกนี้เราดูแล้ว
ครับ
แล้วคนคือเราดูแล้ว happy แล้วเราชอบก่อนอะแต่ว่าคนที่เขามาชอบที่หลังหรือว่าเขามา
ครับ
คือเข้าใจแล้วเห็นที่หลังว่าอ๋ออันนี้มันเป็นตัวการ์ตูนที่มันอาจจะสื่ออะไรมันมาที่หลังไงแต่ว่าตอนเนี้ยมันเราก็เลยจะสร้างหมวกอะไรบางอย่าง
อือฮะ อ่าฮะ
ที่ทำให้เราสร้างผลงานได้อย่างอิสระแต่ว่าด้วยด้วยด้วยความคิดอะ
อ๋อ
ชิ้นที่เป็นสีอะทำมาเยอะละ
อ่าครับ
ทำมาเยอะละชิ้นที่ผมผมทำเป็นขาวดำจะมีอยู่แค่สามชิ้นมีที่ที่เขาใหญ่อาร์ตมิวเซียมชิ้นหนึ่ง
ครับ
เป็นชิ้นใหญ่ที่ที่เขาอ่าเขาเก็บไว้ในห้องส่วนตัว
ครับ
แล้วก็ ก็หลังจากนั้นก็จะทำสีมาตลอดสีแล้วพอจุดหนึ่งอ่ะมันจะถึงมันจะถึงเวลาที่แบบมันเริ่มเบื่อสีมันต้องมีชิ้นหนึ่ง
ครับ
<laughs> ที่มันเป็นที่มันเป็นขาวดำอีกชิ้นนึงก็อยู่ที่โรงแรมบีเลตองก็เป็นชิ้นที่คนอ่านหนังสือก็ไม่มีชื่อเหมือนกันก็จะเป็นขาวดำคือประมาณ สองสาม ปีถึงจะทำทีนึง
อือฮึ
แล้วปีสองปีที่แล้วเนี่ยก็คือทำงานสีแบบเยอะมาก detail ก็เยอะ
ครับ ครับครับ
แล้ว มันก็ถึงจุดหนึ่งที่ไอ้ภาวะสมองหรือความคิดหรือว่าไอ้ภาพจำในหัวบางอย่างมันมันเริ่มเบื่อมันเริ่มคือมันมันที่สุดแล้วมันก็ต้องหาหาวิธีการที่มัน drop drop อะไรบางอย่างเพื่อเพ่งสมาธิ
อือฮึ ครับอืม
ก็เลยเกิดเป็นขาวดำแต่ตอนแรกเป็นขาวดำล้วนเลยนะแต่ทำใจไม่ได้ก็สรุป
ใช่ใช่ตอนส่งมาตอนแรกก็ไม่มีสีที่ที่ส่งครับ
คืองาน คือ ใช่ครับ สรุปงานสุดท้ายก็ ก็มีมีความเป็นมีความเป็นสีที่ drop แล้วส่วนหนึ่งในในใน
อ่าฮะ
detail ครับไอ้เหล่าเนี้ยมันมันก็เล่าเรื่องเราความความผิดหวังความสมหวังแล้วก็ความปรารถนาแล้วก็
ก็คืออันนี้ก็คือหมวกความคิดของคนนี้
ใช่เป็นเป็นความคิดที่
อ่าฮะ
อ่า ตอบสนองกับยุคปัจจุบันด้วยที่ที่รู้สึกว่าข้อมูลบางอย่างมันเข้ามาในหัวเราตลอดแล้วก็ไป
มันเยอะมากอะนะครับอ่ะ
ข่าวสารแล้วมันสำคัญหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็บางทีมันก็ไร้สาระมากคืองานผมบางทีมันก็จะเป็นนามธรรมเป็นไร้สาระไปเลยไม่เกี่ยวเลยหรือว่า บางเรื่องก็แค่เป็นตัวละครสมมติว่าเราไปเห็นคนที่ทำความสะอาดอยู่ตรงนู้นเราอาจจะตีตีความเข้ามาสร้างเป็น
ครับ
character ในนี้แต่ว่าเอามาทำอะไรให้มันสัมพันธ์กับ เรื่องในงานเช่นเอามาเอามาเล่นกับแมวหรืออะไรพวกนี้แล้วเราจะสนุกกับมัน
อืม
ที่มาปฏิสัมพันธ์แล้วแล้วเราจะมารอลุ้นอีกทีในภาพรวมของงานว่าเอ้ยสรุปแล้วงานทั้งหมดออกมามันจะเป็นยังไงซึ่งเราไม่รู้เราเราสนุกตรงนี้ครับ
พอฟังคุณเกียรติอนันต์เล่าอ่ะ งานคุณโคตรไทยเลย พุทธด้วยนะ พุทธด้วยนะ
อยากอยากอยากจะให้เป็นอย่างนั้นครับอยากจะให้เป็นไทย
เออ
contemporary
เออ
คือแบบให้มันคือบางบางคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยไทยคืออะไรวะอะไรเงี้ยมันแต่จริงๆไทยมันก็อยู่ในตัวเราอยู่แล้วอันมันไม่ต้องไปพูดถึงแต่ว่าพูดถึงว่าอ่ารูปแบบส่วนหนึ่งเราเราก็อยากจะหยิบจับมาใช้หรือว่าไอ้แนวความคิด
เออ
พุทธปรัชญาบางอย่างอะที่มันที่มันเล่าเรื่องผ่านผ่านอะไรในวัดอะไรเงี้ยมันก็มันก็สื่อถึงตรงนี้ได้ไง
ครับ จิตเราวิ่งผ่านเนอะเป็นเป็นแนวคิดทางพุทธ
ใช่ใช่ประมาณเรื่องจิตด้วยครับ
คือ ผมผมขออนุญาตพูดในฐานะคนไม่ได้เรียนศิลปะครับแล้วก็แล้วก็ สมัยก่อนฟังไม่รู้เรื่อง ผมไปถามศิลปินคือคือ คือผมก็ถูกสอนมาจากอาจารย์เหลิมแหละครับแล้วก็สอนนิดหน่อยแล้วผมก็ไปเรื่อยของผมไปไปหาข้อมูลความรู้นู่นนี่นั่นสงสัยอะไรก็มาถามกันนานๆทีทีนี้ผมก็ไปถามศิลปินท่านอื่น วันนี้วันนี้คุณกิตตินันท์เหมือนมาเฉลยผมหน่อยๆในสิ่งที่ศิลปินท่านอื่นพูดคือเขาบอกว่าหมู ไทยวัดไทยเหรอไทยคืออะไรใช่ไหม คนไทยวาดอะแม่งไทยแล้วผมก็อะไรวะ
อืม
เออก็จะสรุปก็คือแบบ มันอยู่ในสายเลือดอะมันอยู่ในวิธีคิดอยู่ในวิถีชีวิตแล้วมันก็ถ่ายทอดออกมาเนี่ยก็เป็นไทยมันเป็นไปเองอะครับมันเป็น
น่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
มันเป็นวิถีชีวิตของศิลปินที่ใส่เข้าไปอะนะครับ
ประมาณ
แต่แต่เขาเล่นรวบยอดบอกว่าคนไทยวาดแม่งเท่ากับไทยแล้วผมแบบผมฟังตอนแรกไม่รู้เรื่อง
เขาคงอยากให้มันฟังดูง่ายมั้งครับ
อ่าแล้วฟังฟังไม่รู้เรื่องวันเนี้ยรู้เรื่องขึ้นเยอะเลยขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับรู้
ขอบคุณมากๆก็ อธิบายไปตามนั้นนะครับ
ครับครับแต่รู้เรื่องขึ้นเยอะเลยครับก็ สนุกมากเลยอะคุณทั้งทั้งแบบ
อ๋อ
ผมผมไม่คิดว่าวันนี้จะจะจะมีอะไรน่าสนใจมากขนาดนี้ทั้งตัวทั้งทั้งตัวศิลปินทั้งตัวผลงานนะฮะ
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากครับคือ คือบางทีทำงานแล้วก็เขาเรียกอะไรอะ งานนะมันพูดมาแล้วไงแต่แต่ ปัญหาของศิลปินบางคนก็เหมือนกันนะถ้าถ้าพูดแล้วรู้สึกว่า มันไม่ได้พูดออกมาจากสิ่งที่มันมันมาจากงานจริงๆแล้วมันคือบางทีการเรียบเรียบเรียงคำพูดมันลำบากเหมือนกันเราก็ต้องศึกษาไว้ก็คือ
ครับ
ถ้าถ้าได้ได้ได้พูดแล้วรู้สึกว่ามันโอเคงานมาจากแบบเนี้ยก็ก็โอเคแล้วก็ผมก็รู้สึกว่า
ครับครับ
สื่อสารได้ครับ
เชื่อว่าคนที่ดูไลฟ์ครั้งนี้ครับแล้วก็แล้วก็เอ่อ มาดูงานผมว่าเขาจะสนุกขึ้นเยอะนะครับก็น่าน่าจะสนุกขึ้นเยอะทีนี้
ขอบคุณมากครับ
หลังจากนี้ล่ะครับหลังจากนี้ก็ยังเป็นชุดนี้อยู่ ยังเป็นชุดนี้อยู่หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับมันมันจะเป็นลักษณะการเล่าเรื่องแบบนี้แหละครับแต่ว่างานผมจะค่อยๆเปลี่ยนไปทีละ ทีละหน่อยทีละหน่อยไม่ใช่ว่าเป็นชุดหน้ามาเป็นซีรีส์นี้แปดชิ้นเป็น drawing หรือเป็นอะไรอย่างนั้นไม่มีคือมันจะเป็นเล่าเรื่องในโลกของเราที่มันมันยังเก็บอยู่ เราเล่ายังไม่หมดเอาออกมาบางมุมสมมุติว่ามุมนี้เป็นประตูปีศาจอ่ะมุมนี้เป็นสวรรค์ยังไม่ได้เล่าเรื่องสวรรค์เลย
อืม ครับ ครับ
มุมนี้เป็นนรกแล้วมุมนี้อันนี้เป็นแค่ อ่าสมมติเป็นยมทูตที่สื่อสารบางอย่างเกี่ยวกับโลกอ่ะ
ครับครับ
มันก็อาจจะถัดไปแต่ว่าในใน detail อ่ะมันก็จะเริ่ม มันจะมีความสดใหม่แล้วมันมันเอาปัจจุบันมาตอบโต้กับงานได้ตลอดผมผมก็เลยไม่ซีเรียสเรื่องชุดงานเพราะว่า
แสดงว่างานก็จะโตตามคุณไปด้วยผ่านประสบการณ์กับคุณไปด้วย
ใช่ครับ
อืม
อยากให้เป็นเป็นอย่างนั้นครับอืมแล้วมันเหมือนบันทึกบันทึกความทรงจำเรา
ครับครับ อืม
ในส่วนหนึ่งด้วยครับ
อืมก็ ผมว่าโอเคนะก็เนี่ยนี่แหละคือผมเคยเขียนลงเพจด้วยว่างานคือจริงๆนะสมไม่ต้องรู้จักศิลปินยังได้เลยเรารู้จักกันผ่านผลงานเนี่ยแล้วเราก็เหมือนได้สนิทกับเขาไปด้วยนี่นี่นี่น่าจะเป็น อีกครั้งหนึ่งที่ที่พิสูจน์ข้อนั้นนะครับที่ผมคิดแล้วมันก็จริงด้วยฮะก็โอ้ยได้ได้อะไรเยอะมากนะครับสำหรับการไลฟ์ครั้งนี้ได้ได้เยอะมากได้เยอะมากครับ
ขอบคุณมากครับที่ ที่ รู้สึกว่าได้อะไรบ้าง
เออได้ได้เยอะจริงๆได้เยอะจริงๆก็ผมว่าการไลฟ์ครั้งนี้อารมณ์มันจะเปลี่ยน คือคราวที่แล้วเนี่ยมันเรา อย่างหกครั้งที่ผ่านมาครับเป็นรุ่นใหม่หมดเลย ผมก็จะคุยเฮ้ยทำไมมาเรียนน่ะ ทำไมอยากเป็นศิลปินในอนาคตทำอะไรแต่ว่า ผมว่าคุณเกียรตินันท์นี่แหละศิลปินอาชีพเวลาเราสัมภาษณ์ศิลปินอาชีพเป็นเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ก็ก็คือเราเหมือนเรารู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรอ่ะแล้วเราจะทำอะไรต่อก็ก็สนุกไปอีกแบบนะครับเชื่อว่าหลายคนที่ที่ดูไลฟ์ก็จะสนุกตามผมเหมือนกันนะครับก็
ใช่แล้วครับ
วันนี้ก็ก็น่าจะประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงเป็นใครอ่ะคุณจามอน เดี๋ยวคุณจามอนมาชิ้นนู้นอยู่ตรงนู้นนะครับ
อ๋อจามอน คนโปรดเลยศิลปินคนโปรดครับเก่งมากน้องคนนี้
สีสี ครับครับ ก็ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คงเป็นคุณจามอนแล้วก็แล้วก็ วันต่อๆไปก็ก็ตามตารางการไลฟ์ที่ผมลงไว้นะครับสำหรับท่านที่อยากมาเจอศิลปินก็ก็ยินดีนะครับมามามาพบมาพูดคุยกันได้เลยมาฟังไลฟ์สดกันที่นี่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ก่อนไปครับผมอย่าลืมนะครับสำหรับการที่ทุกคนที่แชร์นะครับแล้วก็คุณแชร์แล้วคุณก็แคปหน้าจอส่งเข้ามาในเพจนะครับก็เดี๋ยวคุณจะมีสำหรับสามสิบท่านแรกเนี่ยจะมี ภาพพิมพ์เนาะภาพพิมพ์
ใช่ครับเป็นป ริ้นเป็นเป็นปริ้นแล้วกันใช่ครับขนาดไม่ใหญ่มากก็นั่นแหละพิเศษสามสิบชิ้นแล้วกันครับ
digital print นะครับ เป็น digital print นะครับ ครับครับเดี๋ยวผมจะจะโพสต์ ตัวของรางวัลแล้วก็จะกำหนดเวลานะครับสำหรับคนที่แชร์แชร์ไลฟ์นะครับไม่ใช่แชร์โพสต์ของรางวัลนะครับแชร์ไลฟ์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวโพสต์ของรางวัลปุ๊บก็จะกำหนดเวลาว่าอ่ะผมอาจจะให้เวลาสักเจ็ดวันสำหรับสำหรับการแชร์ไลฟ์ของคุณเกียรติอนันต์นะครับแล้วก็จะรวบรวมรายชื่อที่อยู่แล้วก็ส่งให้กับทางทางคุณเกียรติอนันต์เพื่อเพื่อส่งของรางวัลไปให้ทุกท่านที่บ้านนะครับสำหรับวันนี้ก็อ่ะก่อนจากกันครับขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีสามท่านครับธนาคารออมสินนะครับแล้วก็ห้าง SHOWDC ครับให้พื้นที่เราเยอะมากนะครับแล้วก็แล้วก็อีกอันหนึงก็เป็นแฟชั่นคิงนะครับแฟชั่นคิงเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าห้าแบรนด์แล้วก็เป็นผู้นำเข้าแบรนด์ซูยอร์กับเอ็กโคนะครับก็ สาขาใหญ่อยู่ที่นี่ครับ SHOWDC ก็สำหรับทุกท่านที่สนใจจะจะมาซื้อของที่แฟชั่นคิงลองติดต่อเรามาก่อนนะครับ inbox มาที่เพจเลยครับเดี๋ยวผมแจ้งกับผู้บริหารให้ให้แล้วทุกท่านก็จะได้ส่วนลดพิเศษนะครับอาจจะลดได้ถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ใหญ่ทั้งสามท่านก็ทำให้เราจัดงานได้ได้ได้มากได้ขนาดนี้นะครับมาโชว์งานได้เยอะขนาดนี้ก็แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะจะติดตามต่อสำหรับพรุ่งนี้นะครับหกโมงเย็น late ๆนิดหน่อยตามสไตล์ผมแหละนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณเกียรตินันท์มากๆครับแล้วก็ขอบคุณทางบ้านนะครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณพี่หมูมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ